ได้ครับทำเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยหนาสั่นน่ะ
เฮ้ย
หนูเป็นไร
เฮ้ย
หนูเป็นไรอ่ะ
น่ะ
อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
ดาดีอ่ะ
เฮ้ย
ใช่พี่เกลรู้จักพี่เกลรู้จักคนเนี้ย
คุณชื่อดาดีเหรอ
น้
ไอ้ดาวเด้หมดดาดีดือดีอะไรวะ ผมตามหาตัวคุณมานานมากเลยแล้วคุณรู้ปะ
ใช่
ผมได้ยินเสียงคุณทุกวันเลยอ่ะ
ตัวจริงเสียงจริง
ำ
พี่มาช่วยแล้ว
อันนี้น่าจะ
ดาดีดาดีผม เอฟ ซี นะครับผมเป็น เอฟ ซี ดาดีนะครับ
น้ำ
คนนี้คนนี้หมัมมี่อุซบ
ไม่ใช่
ดาดี
ไม่ใช่ดาดีไม่ใช่
ดาดี
ดาว
พี่ดา
ดาดีกินข้าวหรือยัง
อันนี้หมัมมี่อุซบนะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเหรอได้ดาดีกินอะไรอ่ะกินข้าวกับอะไรวันเนี้ย
ดินดาวดำดำดาว
เป็นตู้รวมของแก๊งเลย
กินข้าวกับ
ไข่
กับปลาดาวเหรอปลาดาวกินได้ด้วยเหรอ
ไข่ดาว
อืมแล้วดาดีชอบกินร้อนหรือชอบกินเย็น
น้ำดินดูดู
ชอบกินดุนดุนเหรอ
อุ่นๆไม่ใช่ดุนๆอะไรเนี่ย
ตุน
ตัวตุ่นบ้า
ดูนได้โดนได้ดินดูดูน
โอ้ดาดีอาบน้ำหรือยัง
ดักเรียบร้อยด่ะ
เรียบร้อยด่ะโอ้โห
อาบน้ำเย็นหรือน้ำอุ่น
น้ำดูน
น้ำมันโดนแล้วดาดีไม่สบายบ่อยไหม
ได้ได้ด่ะ
สบายมากโอ้โห
น้ำน้ำดูนดะดอยด่า
ถามพี่โอซบสิ
น้ำอุ่นอร่อยมาก
ถามพี่โอซบสิ
โอ้โหหนูไปกินน้ำอุ่นทำไม
พี่โอซบจอ ดำไหมอดิ
นี่ด่ะนี่ดูดมดอดำไหม
ดอดำไหมเราอะ
จอจอ
เปิดดูแป๊บนึง
เฮ้ยมึงไม่เคยดูของตัวเองนะน้อง หนูหมายถึงอะไรอะดอดำหมายถึงอะไร
ไม่ดำไม่ดำไม่ดำ
ดำไหม ดอดำไหม
ไม่ด
ดาดี
ำซบดอโหดอ่ะ
ดาดี ดาดีเป็นคนพูด airdrop ใช่ไหม
ด
ดาดีพูดให้พี่ตุ้ยฟังอีกรอบได้ไหม
ำดำได้ได้
โอ้พี่พี่ตุ้ย เอฟ ซี ดาดีเลยนะเนี่ย
ดันดิโดโดดิโดดิโดดิดาดังดังดัง
เออ
ดิดาดูดิดูดาดีดาดือ
ดาเดอคืออะไรอะดาเดออยากรู้คำว่าดาเดอคืออะไรอะ
ไม่ดู
โดราเอมอนเรียนจบชั้นอะไร
โดดีราม
ผิด
คุยแล้วเนี่ย
โดใด
มหนึ่ง
ทำไม
ดำใด
อั งอังอังโตเตโบดาอิซึกิโดราเอมอนหนึ่ง เขาจบมหนึ่งเอาไปไหนก็หมดอ่ะเฮ้ย
จืดมากอะ
ไปไหนอะดาดีไปไหนหนูไปไหนก็ดาเรมอนจบมหนึ่งไง
โดเดโดเดโดดึงโดโดดึง
ดอนดึงเนาะดอนดึง
ดาม
ดาดีมีเพื่อนเยอะไหม
บอกพี่ตุ้ยไปบอกพี่ตุ้ยไปมหนึ่งรวยไร
โดดึงด้วยได้
เดี๋ยวก่อนนี่นี่มีลุงสอนอย่างนี้เหรอเนี่ยถามจริง เด็กโตมาไม่โกงนะลุง สอนแต่ละอย่าง ดาดี
ด้วยได้นับ
ดาดีมีพ่อกับมีม้ากับป๊าไหม
ได้ได้นะ
ดาดีมีป๊ากับม้าไหม
ดีเดดาดังดีดีดา
อ๋อมีแต่ดาแต่ไม่มีดาใช่ไหม
มีแต่น้าไม่มีน้าไง
ดาดีมีดุงไหมมีดุงอ่ะดุงอ่ะดุงอ่ะดุนดุงอ่ะดุนดุงอ่ะ
ดีแล้ว
มีมีดุนดุงไหม
ดีดุนดู
อ๋อดุนดุงดอดำไหม
คนดู
ดูเดือนดาน
ไม่ดื้อเหมือนดานดุนดุงไม่เปิดดูนะดุนดุงดอดำไหม
ดุนดุนดอดำไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดรุ่นดุงเดี๋ยวดองดามดู
โอ้โหอะไรวะพูดเหรอ
เดี๋ยวเจอคุณลุงเดี๋ยวลองถามดู
เฮ้ยมี translator ด้วย
ด่า
โอ้โหอาร์ตี้นี่ไม่ธรรมดา
พี่อาร์ตี้เก่งที่สุด
โอ้โหอาร์ตี้เก่งที่สุดพี่อาร์ตี้มีแฟนยังดาดิ
ดามดีดันดีเลย
ถามหนูได้ไหม
นี่แหละ
ได้ดู
ถามดาดิ
ได้ดู
ถามดาดิได้ไหม
ดีมีแฟนยัง
เฮ้ยเขินนะดาดิเขินนะนี่นะมีคนของใจแน่นอนเลยตรงละ
เอาน้ำอุ่นเลยไหม
ไหมดาดิเวลาคุยกับแฟนอ่ะ
ดีได้เลย
ดีมากเลยเนาะ
เขาคุยภาษาใจ
ดาดีอย่างแฟนจะไปนอน
คุยภาษาใจเหรอ
บอกแฟนว่าไงอ่ะอย่างแฟนจะไปนอนอ่ะ
ไปนอนก่อนนะอะไรดันดี
ดันดีดา
ดุบ
เขาดันดีเนาะ
ดาดันดีดุบด้วย
ดุบด้วย
ดุบด้วย
แล้วเอาหนึ่งคนตรงนั้นอ่ะไปสู้กับ
ดาดีหนาวไหมหิมะตก
ดาดี
ทำไมดาดีไม่ใส่เสื้อกันหนาว
เอา
นี่นี่ผม
ตอนนี้ใส่เสื้ออะไรอยู่อ่ะพี่
ผมผมทำอะไรให้ดูผมทำอะไรให้ดู
ได้ครับทำเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยหนาวสั่นน่ะ
เฮ้ย
หนูเป็นไร
เฮ้ย
หนูเป็นไรอ่ะ
น่าจะหนาวอ่ะน่าจะหนาว
โดนโดนด่าโดนดูดีด้วย
แพลนไว้นะว่ามกราจะเป็น
เหนื่อยหรือยังถามพี่ว่าเหนื่อยยัง
หนูเหนื่อยไหมหนูมีดุนดุงแบบนี้หนูเหนื่อยไหม
ได้ได้ได้
สบายมาก
ละลายมากละลายมากพี่ละลาย
มากเนาะมันหนาวอ่ะเนาะ
ใช่
ดาว
เดือนนี้ก็วันหยุดก็
ดาดีอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โดแล้วได้ได้
<laughs>
อืม
โตไปไม่โกง
แล้วก็
โตไปไม่ใหญ่
โตไป
โตแล้วไม่ด่า
ใช่
เจ้ายุทธภพอะเราสามารถ
อ๋อโต
โตแล้วตอนบ่ายๆอันนี้แปลใหม่โตแล้วตอนบ่าย
ดูแล้วได้ได้
ตึงก็ได้นะ
โตแล้วไม่ตาย
โตแล้วเออ
ใช่ต้องอยู่จนถึงแก่เลยนะ
เลือกท็อปเลยเขาเรียกว่า
ได้แล้วดันดันดูดันดั
มันเป็นการคัดแล้วอ่ะ
อ๋อหนูนั่งฮุนไดเหรอหนูชอบนั่งฮุนไดเหรอรถรถหนูรถรุ่นอะไรอ่ะ
ดังโดราน้
อ๋อนั่งรอนานๆเหรอ
นั่งรอรางน้ำร
กูรำคาญแล้วนะเขาพูดอย่างนี้
หลังน้ำเหรอหลังสอนอใช่ไหม
ำได้
ใช่
ดูเดินโดราน้
ลื่นตรงรางน้
โอ้โหหนูเจ็บไหม
มาค่ะ
หนูเจ็บไหม
ำเดินดอ
ฉลามทองเหรอ
ได้เด็บเดินโดนได้เด็บ
อ๋อเพิ่งลื่นไปตอนเมื่อกี้แหละใช่ไหม
อ่าต้องนัดส่งผ่าน
ดาวเดินดีโดนดอน
ยังไง
ำโดนดองด้วยพี่หูร้ายแรงเลย
น้อง
โดนดองด้วย
โดนดองพี่รับไม่ได้
เดินดีโดนดอ
โดดดีดงด้วยพี่
โอ้โหตายแล้วติกโตอ่ะน้องเพลงดังด้วย
อ๋อ
เฮ้อ
แต่ดิก็เกิด
อนุญาตอนุญาตให้แทงมันทีนึงนะ
น้องเขาพูดลำบากเพราะเนี่ยน้องเขาเนี่ยข้าม
พี่แฮงค์ครับอันอันนี้หมาม้าอุซบนะเพิ่งหากันเจอ
ชื่ออะไรครับอาร์ตี้ใช่ไหมป๊าป๊าชื่ออะไร
พี่เกลอันนี้หมาม้าอุซบนะเพิ่งหากันเจอตามหากันเจอเมื่อกี้เลย
ป๊าป๊าชื่ออะไรอุซ
เออลูกลูกลูกพี่เยอะแล้วน่ะลูกอาร์ตี้เยอะแล้วน่ะ
ใช่เขาจะบอกว่าหน้าตาอย่างมึงอ่ะอย่าเป็นเลยจริง
นะครับ
พี่เขาแปลกันจริงเหรอถาม
ใช่ใช่ใช่
เขาไม่ใช่คนหยาบคายแบบพี่หรอก
แบบไม่มีตังค์เลี้ยงแล้วเลี้ยงไม่ไหวแล้ว
เขาบอกไปน้องเรามีตังค์เยอะเราเลี้ยงเขาเอง
จริงเหรอพี่พูดแบบนั้นจริงเหรอ
พูดไปเลยน้องพูดไปเลยดาดีรวยไหม
เป็นมาม้าไหม
โอ้โหด้วย
อุ้ยโอ้โหด่าด่าแรงมากด่าแรงมาก
นี่ด่าพี่หรือเปล่าด้วยอ่ะ
ด้วย
ด้วยดากด้วย
ได้ด้วยดีเดินดูดึกได้
ด้วยเดินดงด้วยเดินดง
คุณจะเข้าใจไหมเนี่ย
เดินดงอ่ะเนาะเดินบนดงบนดอยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ดาดีอยู่เหนือเหรอ
ดูโดนดาวด
อยู่บนเสาไฟ
โอ้โหตายแล้วอยู่บนเสาไฟใครให้หนูไปอยู่ตรงนั้น
สูงกว่าเหนืออีกนะสูงกว่าเหนือ
ไฟมันดอทนะเดี๋ยวไฟมันดอทดูดา
ได้โดดโดดเลย
เดี๋ยวดอทเหมือนเมื่อกี้แล้วก็ดัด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 
ได้
อืมดาดีดาดีดูลุงให้ได้ไหมนะลุงเขาน่าจะหนักเลยลุง
ทั้งหมดทั้งมวลกูชอบตรงนี้ที่สุดแล้วเนี่ยกูชอบตรงนี้ที่สุดแล้ว
ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
ไม่ไม่ไม่พี่ตุ้ยอันนี้อันนี้ดูลุงหน่อยนะลุงเขาทำใส่อ่ะไม่มีใครสนใจเลยอ่ะ
โอ้ตายแล้วลุงลุงเป็นอะไรลุงดาดีดาดีดูแลลุงคนนี้หน่อย
ไม่มีใครสนใจเขาอ่ะ
เขาอีกไม่กี่ปีเขาก็ไม่อยู่แล้ว
ดูดีเรา
เออโดนในเสา
โดเดเดา
ลุงหลานเขาคุยด้วยเนี่ย
ว่าว่าฟังไม่ออกอ่ะ
โอเคหรือเปล่า
เออ
อะไรนะ
โอเคหรือเปล่าลุง
โอเคไหม
เขาเขาถามว่าลุงดอดำหรือเปล่า
หูตึงอ่ะเราอะแก่แล้วก็หูตึงเนี่ยลงมาคุยกับเด็กกันหน่อยเร็ว
ลุงจอดำหรือเปล่า
โดดำด้วยดาว
ไม่นะอมชมพู
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยจออมชมพูอ่ะลุง
สีผมแหละสีผมแหละ
ใช่ใช่ใช่
ลุงลงมาก่อนลุงลุงไปนอนอะไรตรงไม้นะ
หนาวอ่ะข้างบน
อ๋อหนาวนี่ไงดาดิมีเสื้อกันหนาวให้ลุงไหม
ได้ดีเด่นนั่งโดนดมแดงด้านดันดาว
ดอแดงเหรอลุงดอแดงเหรอ
ดอแดง
อุ้ยตายแล้วดอแดงเนี่ยมันหนาว
แสดงว่า daddy เห็น จริงแสดงว่า
มากอ่ะ
daddy เห็นจริง
มันต้องหนาวจริงๆอ่ะดอแดงอ่ะน้อง
ต้องบอกว่าข้างบนลมแรงหรือเปล่า
อ๋อลมแรงไม่ใช่ดอแดง
แดง
ก็
ดมแดง
ลมแดงนะ
มาก